เคยสงสัยไหมครับ บางคนวิ่งแล้วรู้สึกฟินเบาสบาย จนกระทั่งเสพติดการวิ่งเข้าแล้ว แต่บางคนวิ่งแล้วเฉยๆ กลับปวดแข้งปวดขา วิ่งแล้วหิวข้าวด้วยซ้ำไป สวัสดีครับ ผมหมอคิง หมอครอบครัวภูมิใจนำเสนอ เจ็ด ขั้นตอน วิ่งกลางทุ่งลาเวนเดอร์ ช้าก่อน ผมไม่ได้หมายความถึงผู้ที่ปลูกต้นลาเวนเดอร์ไว้หลังบ้าน วิ่งเพียงแค่ สิบเก้า ก็ถึงแล้ว แต่ลาเวนเดอร์ในที่นี้หมายถึงความสุข ความสบาย ความฟิน การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เช่น เต้นรำ ปั่นจักรยาน เดิน วิ่ง ทำให้เกิดอาการวิ่งกลางทุ่งลาเวนเดอร์ได้ เป็นเพราะร่างกายหลั่งสารแห่งความสุขคือเอนโดรฟินออกมา ทำให้บางคนหลังจากเกิดภาวะนี้ วิ่งต่อได้อีกหลายกิโลเมตร ลืมปวด ลืมเมื่อย ลืมหิว เสมือนหลุดเข้าไปในดินแดนลาเวนเดอร์ที่สวยงาม มีความเพลิดเพลิน บันเทิงใจกับดอกไม้สีม่วง ที่ละลานตาเต็มทุ่ง มีท้องฟ้าที่แจ่มใส พร้อมกับลมเอื่อยๆเบาๆ การวิ่งเข้าสภาวะลาเวนเดอร์ มักเกิดตั้งแต่นาทีที่ สามสิบถึงสี่สิบห้า เป็นต้นไป แต่บางคนอาจจะใช้เวลามากหรือน้อยกว่านี้ ขอแนะนำ เจ็ด ขั้นตอน ช่วยให้วิ่งเข้าภาวะลาเวนเดอร์ได้ง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง วางใจก่อนวิ่งให้เป็นกลาง สบายๆ อ่อนโยน สอง ตัดทิ้งสิ่งกังวล ให้คิดว่าเรากำลังวิ่งอยู่คนเดียวให้จดจ่อที่การวิ่ง สาม วิ่งที่ใจสบาย วิ่งให้ช้าเข้าไว้ ประหนึ่งว่าวิ่งไปผิวปากไปได้ สี่ สำรวจกายตนเอง สแกนร่างกายช้าๆ ตั้งแต่ศีรษะจดเท้า หรือตั้งแต่เท้าขึ้นมาที่ศีรษะ ห้า นับเลขในใจ ในขณะทำการวิ่ง ให้นับลมหายใจเข้า นับลมหายใจออก พร้อมตัวเลขที่กำกับไปกับลมหายใจ นับไปข้างหน้าเรื่อยๆ เช่น หายใจเข้า นับหนึ่ง หายใจออกนับหนึ่ง อันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองก็หายใจเข้านับสอง หายใจออกนับสอง นับอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หก ทำต่อเนื่อง วิ่งพร้อมนับเลขที่สอดคล้องกับการหายใจ ทำไปเรื่อยๆ เหมือนสายน้ำไหล เจ็ด เมื่อเข้าถึง ยินดีต้อนรับสู่ทุ่งลาเวนเดอร์ อันสวยงามสบายสดชื่น โปรดซึมซับสภาวะนี้ให้เต็มที่ให้เต็มปอดเต็มอกเต็มใจ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเมื่อวิ่งถึงทุ่งลาเวนเดอร์ หนึ่ง ร่างกายแข็งแรง หัวใจปอดกล้ามเนื้อแข็งแรง สอง จิตใจเบิกบาน สดชื่น แจ่มใส สะสมพลังใจสามารถนำออกมาใช้เมื่อเกิดความเครียดขึ้นได้ ขอให้ทุกท่านลองทำตามดู ได้ผลอย่างไรเล่าสู่กันฟังได้นะครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตาม Subscribe ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ในตอนต่อๆไป